สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมมีโพสต์ล่าสุดของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชามาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบน้องมีอยู่สองโพสต์ด้วยกันนะครับในวันนี้เป็นการขอบคุณที่น้องได้ไปร่วมงานเกษียณของคุณครูไปดูโพสต์แรกเลยนะครับน้องมีโพสต์วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพร้อมภาพคู่กับครูสลาและบรรยากาศในงานมุทิตามีข้อความว่าพระคุณของครูคือผู้กวดขันให้เราบากบั่นภาคเพียรเล่าเรียนศิษย์ขอเคารพน้อมนบบุญคุณขอกราบขอบพระคุณผู้อำนวยการสพมยี่สิบเก้าคณะครูทุกท่านที่ให้โอกาสน้องแอ้มได้มาร่วมงานมุทิตากสินานุสรณ์สพมอุบลราชธานีอำนาจเจริญในครั้งนี้ค่ะและโพสต์ที่สองน้องมีโพสต์เวลา สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีเป็นงานเกษียณเช่นกันนะครับมีข้อความว่าพระคุณของครูคือผู้กวดขันให้เราบากบั่นภาคเพียรเล่าเรียนศิษย์ขอเคารพน้อมนบบุญคุณขอกราบขอบพระคุณคณะผู้บริหารคณะครูทุกท่านที่ให้โอกาสน้องแอ้มได้มาร่วมงานเกษียณครูอำเภอชานุมานในครั้งนี้ขอให้คุณครูทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะและนี่ก็คือโพสต์ล่าสุดของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานในวันนี้นะครับที่ผมนำมาส่งต่อให้กับทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ